นี่ตกลงรายการอะไร
ผม รายการเลขเล่าเรื่อง
เลขเล่าเรื่องอ่า
อ่าเลขเล่าเรื่องเข้าใจไหมเลขเล่าเรื่องแสดงว่าตัวเลขเนี่ยเป็นตัวส่งสัญญาณการเล่าเรื่อง
ครับ
ของเจ้าชะตา
จ้ะ
ว่าเจ้าชะตาเป็นเป็นเป็นอย่างไร
ครับ
นะครับเออผมอยากจะดูว่าเสนาหอยมันได้เท่าไหร่นะเดี๋ยวก่อนนะ
ครับ เสนาหอยนะ
เสนาหอยเสนาหอย
ได้มาจากที่นี่เลยนะ เจเอสแอลนะ
ใช่ใช่เพราะว่าบางทีบางทีเลขศาสตร์มันบอกบอกอะไรหลายอย่างผมเอาคำว่าหอยก่อน
อ่าหอย
หอยได้สิบเก้า แล้วเอาเสนาเข้าไปเสนา
เขียนถูกไหม
ไม่ถูกเสียสะกด
เสนาหอย
เสนาหอยเสนานี่ได้สิบห้าไอ้เสนานี่ดีไว้สิบห้าเสนาหอยได้สามสี่สามสี่หมายถึงว่าความคับขันเป็นคนมีสติปัญญาแตกฉานกล้าพูดกล้าทำมีศัตรูที่เกิดขึ้นโดยไม่รู้ตัว ไม่มีเล่ห์เหลี่ยมสมองดีเรียนรู้เร็วถึงแม้จะมีอุปสรรคก็ไม่ย่อท้อต่อสู้แต่อุปสรรคสามารถแก้ปัญหาและดำเนินชีวิตได้อย่าง
อืม
มากมายเขาบอกว่ามากมายต้องเหน็ดเหนื่อย
อืม
ทุกรูปแบบถึงขั้นพิการ
อันนี้ไม่ใช่
อัมพาต อย่าอ่านต่อเลยนะเพราะว่า
ผม
เพราะว่า
ผมว่าหยุดหยุดหยุดที่ดีๆดีกว่าไอ้ไอ้ตรงข้างหลังสองอันสุดท้ายไม่เอาได้ไหม
ใช่ คือไม่ได้หรอกเพราะยังไงต้องเป็นอัมพาต
ไม่เอาเออ
อัมพาตหรือขั้นพิการแขนขาขาด
ครับ ครับ อันนั้น
โหหนักมากเลย
เรื่องเลขเลขผมเหรอ